ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ เวียดนามพร้อมเป็นเจ้าภาพซูซูกิคัพปลายปีนี้ถ้าเปลี่ยนวิธีจัดการแข่งขันใหม่ โดยสื่อเวียดนามรายงานมาว่าตัวแทนของสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF เผยมาว่าเวียดนามอาจจะเป็นเจ้าภาพจัดศึก AFF ซูซูกิคัพ 2020 ปลายปีนี้ โดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็มีรายงานมาว่าเวียดนามอาจจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2020 หลังจากตอนนี้ทุกประเทศต่างก็กังวลกับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างมากแต่ในฐานะที่เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดโควิด -19 เวียดนามจึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะผมรวมไปถึงการเป็นเจ้าภาพ AFF Suzuki Cup 2020 อีกต่างหาก โดยก่อนหน้านี้ตัวแทนของ VFF ได้กล่าวมาว่าจนถึงขณะนี้ VFF ยังไม่ได้รับการแจ้งใดๆจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ AFF นะฮะเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2020 นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผมในการยืนยันกับสื่อระดับภูมิภาคสมาชิก AFF Suzuki Cup ยังยืนยันว่าเวียดนามนั้นเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยในการจัดทัวร์นาเมนต์หาก AFF เปลี่ยนวิธีการจัดการแข่งขันซึ่งเวียดนามเองก็มองว่าและก็หวังมาว่าจะสามารถป้องกันและก็ควบคุมโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีทั้งนี้ AFF Suzuki Cup 2020 คาดกันว่าจะเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้และสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคมต่อไป เป็นว่างานนี้นะผมเวียดนามประกาศกร้าวเลยว่าเขานั้นสามารถนะฮะจัด AFF Suzuki Cup ได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลนะฮะห่างไกลเชื้อโควิด -19 แน่นอนครับโอ้โหงานนี้ถือประกาศมาแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าทาง AFC นั้นจะว่ายังไงต้องรอรุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อีกหนึ่งแข้งระดับโลกสื่อนอกเผยโกเบเตรียมล่าโกเมสหอกอินซีเหล็กอีกหนึ่งราย โดยโกเบมีลุ้นคว้าโกเมสอดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมันคนนี้เข้ามาเสริมทัพ โดยสื่อนอกอย่างซีรีส์นิวนะผมสื่อของอิตาลีแล้วก็ฟู้ดแมคคาโต้นะฮะสื่อของฝรั่งเศสออกมารายงานตรงกันว่ามาริโอโกเมสอดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีวัย 34 ปีคนนี้ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับฟาวเอฟเบสตุตการ์ดทีมในศึกลีกา 2 ของเยอรมันมีลุ้นย้ายไปร่วมทัพวิเซลโกเบทีมในศึกเจลีก 1 ของลีกญี่ปุ่นครับ โดยอดีตหัวหอกบาเยิร์นมิวนิกคนนี้ที่สัญญาปัจจุบันจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้และหากไม่มีการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่นักเตะสามารถย้ายทีมได้ทันทีตามกฎบอสแมนเพราะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางวิเซลโกเบทีมในศึกเจลีก 1 ของประเทศญี่ปุ่นที่มีทอสเทนฟิงค์กุนซือชาวเยอรมันคุมทัพอยู่นั่นเอง ทั้งนี้อย่างที่ทราบกันว่าวิเซลโกเบคือทีมที่มีงบประมาณในการทำทีมค่อนข้างจะเยอะกว่าทีมอื่นในเจลีกด้วยกันนะฮะด้วยการคว้าผู้เล่นดาวดังระดับโลกเข้ามาร่วมทีมมากมายทั้งอันเดส อิเนสตา ลูคัส โพโดสกี้ โทมัส แฟร์มาเรน เซกี้ซาแปและก็ดาบิดบิยารวมถึงผลประกอบการฤดูกาลที่ผ่านมาที่วิสเซลโกเบก็คือทีมที่ลงทุนเม็ดเงินสูงที่สุดเกินกว่า 10,000 ล้านเยนแต่ก็เป็นทีมที่ทำกำไรสูงด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับมาริโอโกเมสเส้นทางการค้าแข้งผ่านมาแล้วทั้งหมดสตุตการ์ด2รอบนะฮะบาเยิร์นมิวนิกฟิโอเรนติน่าเบซิตัสและก็โวสบวกส่วนในนามทีมชาติติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนตั้งแต่ U15 U17 U18 U19 U20 U21 นะฮะและทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2018 ก็คือลงไปทั้งหมด 78 นัด ยิงไปถึง 31 ประตู พร้อมพาเยอรมันคว้าอันดับที่ 3 ฟุตบอลโลกปี 2010 ที่ประเทศแอฟริกาใต้ และรองแชมป์ยูโร 2008 นั่นเองส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลเจลีก 1 ลีกญี่ปุ่นนะฮะฤดูกาล 2020 นี้นัดที่ 2 จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2563 นั่นเองนะฮะ เป็นว่างานนี้นะผมทางนักเตะต่างชาติของทางฝั่งยุโรปนะฮะรู้สึกว่าจะชื่นชอบทางเจลีกเป็นอย่างมากเลยนะฮะในช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทางเจลีกถึงน่าสนใจขนาดนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอน่านฟ้าเปิดสายฟ้าฟาดจะปิดดิวคว้ามิดฟิลด์อุซเบกิสถานเสริมโควต้าเอเชีย โดยปราสาทสายฟ้าปิดดีลคว้าอัลบามิดฟิลด์อุซเบกิสถานเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยมีการเปิดเผยมาว่าปราสาทสายฟ้าบรัมยูไนเต็ดนั้นทีมแชมป์เก่าไทยลีก 6 สมัยบรรลุข้อตกลงในการคว้าอักบาอิสมาตุตราเซฟนะฮะมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานเข้ามาร่วมทีมแล้วในโควต้าอาเซียนแทนที่ของจอเจยองแข้งชาวเกาหลีใต้ที่แยกทางกับทีมไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง โดยนักเตะวัย 19 ปีคนนี้ย้ายมาจากทีมไมตักรุกเบคาบักทีมในลีกสูงสุดของอุซเบกิสถานมาร่วมทีมช้างอารีนาเหลือแค่รอให้สนามบินนะฮะเปิดรับเครื่องจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทยเท่านั้น สำหรับอักบาอิสมาตุเรเยฟนะฮะสามารถเล่นในทั้งมิดฟิลด์ตัวรับกองหลังและก็แบ็คขวาโดยเริ่มต้นการค้าแข่งกับบักตากอร์ทัสเคนตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2017 ก็ลงไปทั้งหมด 164 นัดยิงไปทั้งหมด 1 ประตูคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยและก็แชมป์ฟุตบอลถ้วย 1 สมัยจากนั้นย้ายไปอยู่กับเมตักรุกเบคาบักในปี 2018 ถึงปี 2020 ก็ลงไปทั้งหมด 48 นัด ส่วนในนามทีมชาติติดทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่นะฮะเมื่อปี 2012 จนถึงปัจจุบันนี้โดยลงเล่นไปทั้งหมดถึง 5 นัดกันเลยทีเดียวโอ้โหนะครับผมงานนี้ปราสาทสายฟ้าผู้ไม่เคยนะฮะเซ้งนักเตะต่างชาติจากใครนะครับผมงานนี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะพ่อหนุ่มหนวดเข่าอุซเบกิสถานคนนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ 10 กองหลังที่ดีที่สุดของเมืองทองยูไนเต็ดในรอบ 11 ปีที่ผ่านมา โดยชั่วโมงนี้นะผมข่าวสารบอลไทยมีแต่คนพูดถึงทีมเมืองทองเป็นอย่างมากนะฮะที่ล่าสุดเพิ่งจะปล่อย2ดาวเตะระดับซูเปอร์สตาร์อย่างอดิศรพรหมรักษ์กับเจ้าตังสาวรัตอยู่เย็นออกไปนะครับท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอลที่ไม่รู้ว่าทีมจะเดินต่อไปที่ทางไหนกันแน่แต่เรื่องนี้เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องของวิถีฟุตบอลและธุรกิจทีมอย่าง SCG เมืองทองนั้นเป็นถึงอดีตแชมป์ไทยลีก 4 สมัยคงไม่ยอมให้สโมสรกลายเป็นทีมกลางตารางคะแนนหรือต้องหนีไปตกชั้นอย่างแน่นอนผมเชื่อเช่นนั้น โดยวันนี้นะผมเรามาดูกันดีกว่านะผม10กองหลังที่ดีที่สุดของทาง SCG เมืองทองนะฮะ ในรอบ 11 ฤดูกาลที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2019 ว่ามีใครกันบ้าง เริ่มจากนะฮะอันดับที่ 10 กันก่อนคิมดองจิน คนแรกนี้ขอยกให้กับคิมดองจินประกันหลังทีมชาติเกาหลีใต้ชุดบอลโลกปี 2006 ถึง 2010 ที่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาล 2014 ซึ่งพกดีกรีต่างๆมากมาย นอกจากเคยไปบอลโลกมาแล้ว ก็ยังไปค้าแข่งกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมดังในรัสเซียนะฮะได้แชมป์ลีกและก็แชมป์ยูฟ่าคัพมาอีกด้วยซึ่งตอนนี้มาอยู่ที่เมืองทองนะผมก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะเป็นตัวหลักของทีมเล่นในทั้งเซนเตอร์และก็แบ็กซ้ายซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกจับไปเล่นแบ็กซะมากกว่าเป็นนักเตะที่ขยันแข็งแกร่งและทุ่มเทเกินร้อย โดยพี่เขาอยู่กับทีมนั้นถึงปี 2015 นะฮะก่อนจะย้ายกลับไปเกาหลีใต้และล่าสุดก็แขวนซัดไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาอันดับที่ 9 นะผมก็เป็นเจ้าเก่งอดิศรพรหมรักษ์ โดยคนต่อมาคนนี้ก็คือเจ้าเก่งนะผมที่เรารู้จักกันดีที่เพิ่งจะถูกปล่อยตัวไปให้กับการท่าเรือ FC เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยกิเลนผยองไปคว้าตัวอดิศรมาจาก BEC เทโรศาสนะเมื่อปี 2016 ในเลก 2 เพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งในการเล่นและก็ไล่ล่าแชมป์ไทยลีก ซึ่งเจ้าเก่งก็กลายมาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมเล่นร่วมกับเซริโอซานโตสบางเกมก็ถูกจับไปเล่นแบ็คขวาบ้างซึ่งเจ้าตัวก็มักจะโดดเด่นในการเล่นในระบบหลัง 3 เพราะมีความคล่องแคล่วอ่านเกมได้ดีและถึงลูกถึงคนแต่ข้อเสียก็คือมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งและก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปก็มีอาการบาดเจ็บมาตลอดตั้งแต่ฤดูกาล 2019 นะฮะที่ผ่านมาเลยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าฟิตเต็มถังแล้ว ต่อมาคนที่ 8 เป็นเจษฎาจิตสวัสดิ์ มาต่อกันที่กัปตันเจตนะผมหรือว่าเจษฎาจิตสวัสดิ์นะฮะกองหลังระดับตำนานของทีมที่ย้ายมาร่วมทีมกิเลนผยองในฤดูกาล 2009 หลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกปีแรกซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นปราการหลังระดับทีมชาติไทยและย้ายมาก็มาสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับกิเลนผยองทันทีและก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ 2 สมัยติดต่อกันในปี 2009 และก็ 2010 และได้รางวัลกองหลังยอดเยี่ยมปี 2009 มาอีกด้วยนะฮะเป็นกองหลังที่มีความนิ่งเก๋าอ่านเกมไม่ดีเป็นขวัญใจของแฟนบอลกิเลนผยองเป็นอย่างมากก่อนที่ในฤดูกาล 2011 จะย้ายไปร่วมทัพ BEC เทโรศาสนะจากนั้นก็มาอยู่กับอีกหลายสโมสรทั้งเชียงรายและก็พัทยายูไนเต็ด ซึ่งปัจจุบันพี่แกนะฮะก็ไปเป็นสตาฟโค้ชของทีมโปลิสเทโร FC นั่นเอง คนต่อมานะผมคนที่ 7 นะฮะก็เป็นคนที่ชื่อว่าคิมยูจิน คนนี้นะผมคือปราการหลังชาวเกาหลีใต้เจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตร ที่ชื่อว่าคิมยูจินคนนี้โดยเขานั้นย้ายมาร่วมทีมฤดูกาล 2009 ซึ่งเป็นนักเตะระดับชั้นนำของเอเชียก่อนจะมาเมืองทองเล่นอยู่ในไชนีสซูเปอร์ลีกกับทีมเรียวนิงฮูเหวินนะฮะว่ากันว่าตอนที่เล่นในเมืองทองนั้นได้ค่าเหนื่อยเกือบประมาณล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่งคิมยูจินคนนี้ถือเป็นปราการหลังที่ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่เป็นจุดเด่นแต่น่าเสียดายที่อยู่กับทีมแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นก่อนจะย้ายไปแบงคอกยูไนเต็ดในฤดูกาลถัดมาและปี 2015 ก็กลับไปเล่นที่ลีกจีนกับทีมเดิมกันอีกครั้งแต่ตอนที่เขาเล่นกับเมืองทองนั้นถือว่าเขาคือสุดยอดกองหลังคนหนึ่งของไทยลีกเลยทีเดียวนะ ต่อมาคนที่ 6 รีกวางซอน ต่อมาก็คือรีกวางชอนนะผมกองหลังดีกรีกัปตันทีมชาติเกาหลีเหนือชุดลุยบอลโลกปี 2010 ซึ่งย้ายมาร่วมทีมกิเลนผยองฤดูกาล 2012 ซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะถือเป็นนักเตะจากเกาหลีเหนือที่ย้ายมาเล่นในไทยลีกนั่นเอง โดยรีคนนี้เป็นตัวหลักในเมืองทองชุดแชมป์ไร้พ่ายปี 2012 นะฮะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีความแข็งแกร่งเป็นที่รักของแฟนบอลโดยอยู่กับทีม 2 ฤดูกาลในปี 2013 ก่อนที่ยกเลิกสัญญากันไปในปี 2014 โดยไปเล่นในทีมบ้านเกิดและกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งในฤดูกาล 2015 กับทีมพัทยายูไนเต็ดลงเล่นในดิวิชั่น 1 นั่นเอง ต่อมาอันดับที่ 5 ก็เป็นมาริโอ อัปปราเด โดยคนนี้นะผมก็ปราการหลังชาวสเปนนะฮะที่เคยผ่านเวทีระดับลาลิก้ามาแล้ว ทั้งกับสโมสรเกตาเฟ่เรียลเบติสและก่อนจะมาเมืองทองเล่นให้กับเรียลซาราโกซ่านะฮะโดยมาร่วมทีมกิเลนผยองฤดูกาล 2016 นั่นเอง ซึ่งมาเป็นตัวหลักของทีมและก็อยู่ในชุดแชมป์ปี 2016 อีกด้วยเป็นกองหลังจอมบุกแข็งแกร่งมีความเร็วนะฮะมีจุดเด่นที่จะลากบอลลุยขึ้นไปเล่นเกมรุกและทำประตูได้บ่อยครั้งซึ่งเล่นได้ดีมากๆเลยนะแต่ฤดูกาลถัดมาเมืองทองได้กองหลังคนใหม่อย่าง เซริโอเข้ามาทำให้อัปปาราเต้คนนี้ต้องย้ายไปอยู่ที่เทโรนั่นเอง ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นเซอร์เรโอซานโตส โดยคนต่อมาก็เป็นเซริโอซานโตสนะผมกองหลังร่างยักษ์ชาวบราซิลที่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาล 2017 ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในศึก AFC Champions League ที่ได้ Man of the Match หลายนัดเลยทีเดียว มีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศนะฮะแต่ก็เล่นบอลกับเท้าได้ดีเหมือนกันแม้เขาจะตัวสูงใหญ่แถมบุกได้อีกด้วยแต่น่าเสียดายเมื่อเจ้าตัวมาได้รับอาการบาดเจ็บหนักในช่วงต้นปี 2018 นะฮะทำให้ไม่ได้ลงเล่นในกิเลนผยองเลยแม้จะหายเจ็บกลับมาเลก 2 ก็มีชื่อแค่ในบอลถ้วยเท่านั้นสุดท้ายก็ยกเลิกสัญญากันไปในฤดูกาลนั้นนั่นเอง ต่อมาอันดับ 3นะผมก็เป็นพานุพงษ์วงศา โดยคนต่อมาคนนี้นะผมก็เป็นเจ้าใหม่นะฮะพานุพงษ์วงศาที่ย้ายมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมื่อฤดูกาล 2010 เพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งหลังจากที่กัปตันเจตเริ่มโรยลาซึ่งก็มาจับคู่กับณัฐพรพันฤทธิ์เล่นกันได้อย่างลงตัวและเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดของไทยลีกในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งเขาก็คว้าแชมป์ไทยลีกกับเมืองทอง 2 สมัยในปี 2010 และ 2012 ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดในวงการการค้าแข้งของเจ้าตัวนะฮะอีกต่างหากซึ่งเขาได้ก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักในทีมชาติไทยและก็อยู่กับเมืองทองถึงปี 2013 ก่อนที่ปี 2014 จะย้ายไปอยู่กับสุพรรณบุรีและก็มาแขวนสตั๊ดกับแบงคอกเมื่อปี 2015 ถึง 2017 ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นสตาฟโค้ชของทีม BU อีกด้วยนะฮะ ต่อมานะผมก็เป็นอันดับที่ 2 นะฮะก็จะเป็นณัฐพรพันฤทธิ์ โดยกัปตันโอ๊ตนะฮะกับผมที่ย้ายมาจากชลบุรี FC มาอยู่กับเมืองทองเมื่อฤดูกาล 2009 และก็อยู่ในชุดแชมป์ไทยลีก 2009 ถึง 2010 และได้กัปตันทีมเมืองทองแบบเต็มตัวเมื่อฤดูกาล 2011 ต่อจากกัปตันเจตนั่นเอง แต่ในช่วงปี 2011 นะผมเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บที่สมองมีอาการวูบอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็กลับมาได้แต่ฟอร์มของเขาก็ตกลงไปสุดท้ายก็ปล่อยตัวไปให้กับมังกรไฟในช่วงเลก 2 ปี 2012 ด้วยค่าตัว 4 ล้านบาท ซึ่งตอนนั้นถือเป็นสถิติสูงสุดของการย้ายทีมในศึกไทยลีกเลยก็ว่าได้ และอันดับที่1นะครับผมอันดับนี้ต้องยกให้กับนาโออากิอาโอยามะ คนนี้คนสุดท้ายนะผมถือว่าเป็นกองหลังที่อยู่กับเมืองทองยาวนานที่สุด 4 ฤดูกาล คนคนนั้นก็คือ นาโออากิอาโอยามะปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่มาร่วมทีมเมืองทองตั้งแต่ฤดูกาล 2015 และเป็นตัวหลักมาโดยตลอดจนถึงฤดูกาล 2018 โดยเขาเป็นกองหลังพันแกร่งนะผมเล่นได้ดุดันตามสไตล์นักเตะญี่ปุ่นคว้าแชมป์ไทยลีกกับเมืองทอง1สมัยในฤดูกาล 2016 และก็เป็นกองหลังตัวหลักของเมืองทองตลอด4ฤดูกาลไม่ว่าใครจะย้ายเข้าออกก็ต้องมายืนจับคู่กับอาโอยามะโดยเจ้าตัวได้แยกทางกับเมืองทองหลังจบฤดูกาล 2018 และก็จะไปร่วมทีมกับกัมบะโอซาก้าเจลีกเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้เองนะครับโอ้โหนะฮะนี่ก็เป็นการพูดถึงยาวไปหน่อยนะครับผม 10 กองหลังดีที่สุดของเมืองทองยูไนเต็ดในรอบ 11 ปีที่ผ่านมาเลยครับก็ถือว่างานนี้เป็นการรำลึกความหลังกันก็แล้วกันครับ และนี่ก็เป็นเที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ